หังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพระเจ้าจงเป็นผู้ถึงสุข
เป็นเช้าของวันที่ 29 หลังจากเราปฏิบัติวันที่ 28 มาก็ลุล่วงไปด้วยดี อากาศก็ว่าจะอุ่นขึ้น ก็ยังเย็นอยู่ ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะ นักปฏิบัติธรรม คนไหนที่รู้สึกว่าตัวเองไม่ไหวแล้ว ก็อย่าเพิ่งกลับ หาผ้าห่มมาห่มมาตุ้มไว้ จะได้อุ่นขึ้น ผ้าก็มีอยู่ดอกในวัดแจ้งให้ทราบ บางคนก็หนาวเกินไปนะ บางคนก็ร้อนเกินไป รู้จักสุขภาพตัวเอง การรู้จักสุขภาพตัวเองนี่มันต้องควบคู่กันไปกับการบำเพ็ญสมณธรรม อย่างคนแก่นะ คนแก่ๆมีอายุมากๆ จะไปเดินจงกรมมันก็ไม่ไหว นั่นก็คือรู้จักสุขภาพของตัวเอง พระภิกษุรูปใดแก่ๆจะไปเดินธุดงค์มันก็ไม่ไหวเหมือนกัน รู้จักสภาวะของตนเอง เมื่อรู้จักสภาวะของตนเองก็เข้าเขตของการปฏิบัติธรรมนั่นเอง ปฏิบัติธรรมมันจะไปพอดีของมัน ไม่ไปตามกิเลส เหมือนกับหลวงพ่อท่านเทศน์ให้ฟังเมื่อคืนนี้แหละ ฟังดูแล้วมันมักที่จะเข้าข้างตัวเอง เข้าข้างกิเลส ไม่ค่อยที่จะเข้าข้างธรรมสักเท่าไหร่ ธรรมะมันมีอยู่แล้ว กิเลสมันก็มีอยู่แล้วเหมือนกัน แต่เราเข้าข้างกิเลสมากกว่าเข้าข้างธรรมะ ท่านพูดไปก็พิจารณาตามไป ก็พอที่จะมองเห็นได้ ว่าเราเข้าข้างกิเลสมากกว่าเข้าข้างธรรมะ ธรรมะมันคืออะไร ธรรมะมันก็คือเรื่องของความจริงนั่นเอง อย่างเรารักษาสุขภาพเรามันจะเป็นธรรมะไหม มันก็เป็นธรรมะเหมือนกัน ถ้าสุขภาพไม่ดีมันก็อยู่ไม่ได้ เมื่อมันอยู่ไม่ได้มันก็พลาดไปหลายๆอย่าง พลาดจากการทำบุญให้ทาน พลาดจากการรักษาศีล พลาดจากการเจริญเมตตาภาวนา เพราะอะไร เพราะสุขภาพมันไม่ดี นั่นแหละเบื้องต้น ทำบุญไปด้วย รักษาสุขภาพไปด้วย อย่างที่อาตมาภาพได้ทำบอกให้ญาติโยมทำ ทำบุญต่ออายุนะ ทำบุญต่ออายุ คือมันมีคนที่ว่าอายุเขาจะหมด แต่ไม่ใช่อาตมานะเป็นคนว่า มันมีคนว่าเขาจะหมดอายุวันที่เท่านั้นเท่านี้ มีอยู่2คนที่เคยมาหาอาตมาภาพ อีกคนหนึ่งตายไปแล้ว อีกคนหนึ่งไม่รู้ว่ามาหรือเปล่างานนี้ เขาบอกว่าจะตายวันที่เท่านั้นเท่านี้จะตายเดือนนั้นเดือนนี้อาตมาภาพก็แนะนำให้ต่ออายุไว้ต่ออายุของอาตมาภาพทำอย่างไรสวดต่ออายุหรือก็ไม่ใช่ต่อแบบไหนต่อแบบพระพุทธเจ้าท่านเคยพาทำมาพระพุทธเจ้าท่านเคยพาทำมาอย่างไรอายุวัฒนกุมารอายุวัฒนกุมารต่อมาอายุวัฒนะนี่ก็เป็นสามเณรบวชเป็นสามเณรต่อมาตอนที่อายุวัฒนะนั้นอายุ7 ขวบนั้นเขาจะตายมีคนมาบอกว่าเขาจะตายคนที่บอกก็คงจะเป็นพวกหมอดูหรือปุโรหิตทั้งหลายว่าเด็กคนนี้จะตายภายใน7 วันนี่แหละไปถามพระพุทธองค์พระพุทธองค์ก็บอกว่าอย่างนั้นเหมือนกันจริงเขาจะตายภายใน7 วันแต่มีวิธีแก้วิธีแก้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นก็คือให้พระสงฆ์เจริญพระปริตรมงคลตลอด7 วัน7 วันนี้ก็คือวันที่7พระพุทธองค์ก็เสด็จไปเองเมื่อพระพุทธองค์เสด็จไปบริษัทหรือว่า อมนุษย์ทั้งหลายที่จะมาเอาชีวิตของเด็กนั้นก็กลัวอานุภาพ ของพระพุทธเจ้าก็หนีไปนั่นพระพุทธองค์ก็เลยได้ตัดเป็นคาถาให้พร ที่พวกเราทั้งหลายได้ยินอยู่เป็นประจำนั่นแหละ คาถาให้พรจัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวโนสุขังพลังธรรมสี่ประการย่อมบังเกิดแก่บุคคลผู้มีการกราบการไหว้สี่ประการคือเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะและพละถ้ามีการกราบการไหว้อยู่มันจะเจริญตัวนี้ มันเกี่ยวข้องกันได้อย่างไร อาตมาภาพก็มาศึกษา มาทำดูว่ามันเกี่ยวข้องกันได้อย่างไรเรากราบเราไหว้ มันจะทำให้เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะและก็พละได้อย่างไร การกราบการไหว้เนาะการไหว้นี่มันอยู่ในความอ่อนน้อมถ่อมตนจิตใจของผู้อ่อนน้อมถ่อมตนนั้นก็จะแตกต่างออกจากจิตใจของผู้มืดผู้บอด ผู้มีโทสะโมหะจิตใจของผู้มีความอ่อนน้อมถ่อมตนนั้นมันก็จะนำพาให้สุขภาพดีด้วยสุขภาพอะไรสุขภาพจิตต่อมาถ้าเรากราบนี้เป็นการออกกำลังกายเคลื่อนไหวไปมากราบบ่อยก็เคลื่อนไหวบ่อย เคลื่อนไหวบ่อยกราบบ่อยเคลื่อนไหวบ่อยนั่นแหละเด็กนั้นก็เลยมีอายุมาจนได้บวชเป็นสามเณรว่าอายุวัฒนกุมารหรืออายุวัฒนะสามเณร ที่นี่มีโยมมาหาอาตมาภาพก็แนะนำลักษณะนี้เหมือนกันแนะนำข้อแรกบอกว่าให้ทานอาหารไว้ให้กินข้าวไว้นั่นแหละ ถ้ากินข้าวอยู่นั้นยังไม่ตายว่าอย่างนั้น การกินข้าวของอาตมาภาพก็แนะนำให้บริโภคอาหารเป็นอาหารเพื่อสุขภาพ อาหารเพื่อสุขภาพคือมันปลอดจากสารพิษทุกวันนี้เราเสี่ยงมากพระสงฆ์ก็เสี่ยง ญาติโยมก็เสี่ยงทำไมว่าพระสงฆ์เสี่ยงเพราะว่าพระสงฆ์นั้นก็อาศัยผู้อื่นเลี้ยงชีพญาติโยมไม่รู้จักเลี้ยงชีพตัวเองไม่รู้จักรักษาสุขภาพตัวเองก็นำพาสิ่งเหล่านั้นเข้าสู่พระภิกษุสามเณรด้วย สารพิษตกค้างมีอยู่ทั่วไปตามห้วยหนองคลองบึงตามทุ่งตามท่าตามไร่ตามนาเราจะเห็นว่าสัตว์พิการเยอะ ทุกวันนี้จะเห็นสัตว์พิการเยอะกบเขียดปูปลามันพิการพิการเพราะอะไรพิการเพราะยาฆ่าแมลงยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลง อาตมาภาพเลยตั้งชื่อให้ยาฆ่าหญ้ากับยาฆ่าแมลงยาปราบศัตรูพืชต่างๆนี่แหละเป็นผีชนิดหนึ่งผีถ้ามันอยู่นาก็เรียกผีนาถ้ามันอยู่ไร่ก็เรียกผีไร่บวกกันเข้าก็ผีไร่ผีนามันมีอะไรเป็นหลักฐานมีหัวกะโหลกไขว้หัวกะโหลกไขว้แล้วก็มีคำเขียนตัวหนังสือสีแดงว่าวัตถุอันตรายวัตถุอันตราย เขาเขียนเตือนขนาดนั้นญาติโยมทั้งหลายก็ยังไม่มีใครกลัวเป็นชาวนาไม่กลัวเป็นชาวไร่ไม่กลัวที่ไม่กลัวก็บอกว่าไม่ได้กินเองทำขายขายนั่นขายไปให้ใครกินขายไปให้คนกิน คนกินไม่หมดหรือว่าคนกินนั้นเป็นคนที่มีจิตใจบุญจิตใจเป็นกุศล ก็นำไปถวายพระต่อสุดท้ายมันจะเป็นอะไรโยมก็เป็นมะเร็ง พระก็เป็นมะเร็งเหมือนกันเพราะมันได้มาจากโยมนั่น การกินอาหารต้องเป็นอาหารเพื่อสุขภาพอย่างน้อยก็มีความรู้สึกว่าปลอดสารพิษปลอดสารพิษนี่เป็นข้อแรกในการที่จะดำรงชีวิตต่อไป ตัวที่สองก็คือทำบุญไว้ ทำบุญไว้ทำไมต้องทำบุญไว้ที่นี่ถ้ามีแต่กินเฉยๆกิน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 แล้วก็กินไม่ทำบุญคุณค่ามันก็น้อยคุณค่าทางด้านจิตใจเรามันก็น้อยแต่ถ้าเราทำบุญไปด้วยทำบุญนั้นไม่ได้ทำมากหรอกไม่ต้องทำมากแต่ขอให้ทำบ่อยทำบ่อยอย่างไรทำบ่อยเหมือนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสนั่นแหละ เมื่อบุรุษจะทำบุญควรทำบุญนั้นบ่อยๆ ควรทำความพอใจในบุญนั้น เพราะการสะสมซึ่งบุญนำความสุขมาให้การสะสมซึ่งบุญนำความสุขมาให้บุญเป็นชื่อของความสุขเป็นชื่อของความสุขทำไปแล้วมีความสุขนั่นถ้าบริโภคอาหารที่ปราศจากสารพิษแล้ว ก็มาทำบุญเพื่อนำความสุขเข้าสู่ตนเอง ทำบุญอย่างไร ทำบุญปกติปกติให้มันได้ทุกวันให้มันได้ทุกวันหลายคนไม่ได้คิดเรื่องนี้เลยไม่ได้คิดเรื่องนี้ว่าวันนี้เราทำดีแล้วหรือยังถ้าเราอยู่ยังมีชีวิตอยู่ก็วันนี้เราได้ทำดีแล้วหรือยังอย่างน้อยว่าได้ทำบุญไหมวันนี้ นั่นแหละอาตมาภาพจึงชื่นชมญาติโยมผู้ที่ทำบุญได้ทุกวันจะมาวัดได้ทุกวัน มาวัดได้ทุกวันใส่บาตรได้ทุกวันเรียกว่าทำบุญต่ออายุของตัวเองอันนี้คือข้อที่สอง ข้อที่สามคือหายใจไว้ตัวนี้สำคัญกว่าอย่างอื่น หายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าลึกหายใจออกยาวมีสติอยู่กับลมหายใจลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกรู้มันจะทำให้ชีวิตนั้นยืนไปอีกได้หลายปี อาตมาภาพว่าครูบาอาจารย์หรือญาติโยมที่มีอายุ มากๆนั้น โยมเหล่านั้นพ่อแม่ครูอาจารย์เหล่านั้นท่านอยู่อย่างไร ท่านอยู่แบบคนขยัน ขยันอะไร ขยันทำมาหากินถ้าเป็นโยมก็เป็นคนขยันทำมาหากิน โดยสุจริตนั่นแหละขยันออกกำลังกายขยันทำมากินขยันทำบุญ สุดท้ายก็คือขยันหายใจ ไม่เกลียดค้านในการหายใจ ถ้าใครทำได้ทั้งสามประการนี้ก็จะมีอายุยืนต่อไป ยืนต่อไป มีอายุยืนนั่นแหละเป็นการต่อชีวิตเป็นการต่ออายุของตัวเอง มาแนะนำโยมคนหนึ่งอยู่ในบ้านท่าเมืองนี่แหละแกก็ทำนะแกก็ทำบุญให้ทานใส่บาตรหายใจรักษาสุขภาพอยู่ได้หลายปี 4-5 ปีนะเดี๋ยวนี้ตายไปแล้ว ทำไมถึงตายแล้วบอกว่าให้หายใจก็เพราะขี้เกียจหายใจนั่นแหละถึงตาย ขี้เกียจหายใจก็เลยตายไปแล้ว บุญกับสุขภาพมันควรที่จะควบคู่กันไป ถ้าเราทำบุญไม่รักษาสุขภาพบางทีมันเจ็บมันปวดขึ้นมาเราก็จะไปโทษนะ ไปโทษว่าบุญทำไมไม่รักษาบุญทำไมไม่ช่วย ฉันทำบุญมามาก ฉันทำกุศลมามากทำไมไม่ช่วยให้ฉันมีสุขภาพดีมันคนละเรื่องกันมันคนละเรื่องสุขภาพของบุญนั้นบุญนั้นมันรักษาสภาพจิตใจ สภาพจิตใจแต่ร่างกายนั้นก็ต้องรักษาอีกแบบหนึ่ง รักษาไม่ให้มันมีโทษ สิ่งใดมีโทษนำออกจากร่างกาย เป็นเหล้าก็ดีเป็นบุหรี่ก็ดีเป็นยาเสพติดก็ดี หรือแม้กระทั่งอาหารที่เราดื่มเข้าไปนั้นมันไม่ใช่เหล้า มันไม่ใช่ยาเสพติดมันไม่ใช่บุหรี่ก็จริง แต่มันประกอบไปด้วยสารพิษตกค้าง มีทุกอย่างนะสารพิษตกค้าง แต่ก่อนอาตมาภาพคิดว่าอ้าวถ้าเราบริโภคเห็ด เห็ดที่เขาทำขึ้นมาขาย เห็ดนางฟ้าเห็ดหูหนูอย่างนี้เป็นต้น มันน่าจะเป็นอาหารที่บริสุทธิ์ ต่อมาภายหลังมาทราบว่าการที่เขาปลูกเห็ดนั่นเขาก็ไม่พ้นออกไปจากสารพิษเหมือนกันปลูกขายนะ ปลูกขายถ้าไม่บอกว่าไม่พ้นออกไปจากสารพิษเขาก็มีการฉีด ฉีดนั้นไม่ได้ฉีดใส่เห็ดหรอกฉีดป้องกันเชื้อราป้องกัน หนอนเข้าไปเจาะไปซอนไปใส่มันจะไปไหนได้ฉีดอยู่ในเห็ด ฉีดรักษาฉีดป้องกันมันก็อยู่ในนั้นแหละมีโยมคนหนึ่งปลูกเห็ดขาย พี่น้องขอกินไม่ให้กินนะพี่น้องขอกินไม่ให้กินไม่ใช่คนตนีแต่ไม่ให้พี่น้องกิน เอาไว้ขายอย่างเดียวทำไมไม่ให้พี่น้องกิน กลัวพี่น้องเป็นอันตราย คือมันฉีดยาฆ่าแมลงเข้าไปแล้ว ป้องกันหนอนป้องกันเชื้อรานั้นนะตัวเองก็ไม่กินพี่น้องก็ไม่ให้กิน เอาไปขายให้คนกิน คนกินแล้วมันเหลือคิดถึงพระเอาไปถวายพระเองอย่างนี้พระก็ตายเอาตายเอาเป็นอย่างนั้นทีนี้แกเป็นโรคมะเร็งแกเป็นโรคมะเร็งแกเลยออกมาพูด เป็นมะเร็งในร่างกายนั่นแหละเป็นมะเร็งลำไส้ เป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลือง เมื่อเป็นมะเร็งแล้วจึงออกมาพูด ความจริงสู่สังคมฟังว่า อย่าทำเลยแบบนั้นอย่าทำเลย เรารักษาเราน่ะรักตัวเองแต่ไปทำร้ายบุคคลอื่นมันเป็นบาปเป็นกรรม ออกมาในลักษณะอย่างนั้นแหละปลาก็เหมือนกัน ปลาที่เขาทำขายนะเมื่อวานเนี่ยไปเมื่อวันที่27ไปฉันบิณฑบาตที่วัดป่าดอนไร่ เขาก็เอาปลานิลเกือกตม ปลานิล เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้แหละแต่มาว่าปลานิลเกลือกตม เอามาถวายเป็นชามเป็นชานเป็นจานเป็นจานถวายพระอาจารย์รูปหนึ่งท่านไม่ฉันเลย ท่านไม่ฉันท่านเห็นเขาเลี้ยงอยู่ที่ไหนอยู่ที่แม่น้ำมูล แม่น้ำมูลเขาเลี้ยงอย่างไรท่านเห็นท่านก็อธิบายให้ฟังแล้วว่ามันไม่น่ากินไม่น่าที่จะนำเข้าสู่ร่างกายเพราะไปเห็นวิธีการเลี้ยงของเขามันอยู่ใกล้ๆวัดนั่นเป็นอย่างนั้น มีอาจารย์รูปหนึ่งจำพรรษาอยู่ใกล้กับสวนบักโม สวนแตงโม ชาวบ้านเขาก็จะปลูกแตงโมอยู่ ทุกปีทุกปีหลังจากเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วเขาก็จะปลูกแตงโม ขายเสร็จแล้วเขาก็จะปลูกใหม่จนกว่าที่จะฝนตกลงมาจึงทำนาต่อ หลวงพ่อนั้นก็มีอายุประมาณอาตมาภาพนี่แหละอายุ50กว่าปี ซี่แงแก่ตายไปแล้วเป็นมะเร็ง ในลำไส้ไม่ได้ไปปลูกกับเขานะมันอยู่ใกล้วัดนั่นหาความปลอดภัยไม่มี หมูก็มีสารพิษ วัวก็มีสารตกค้างไม่เรียกว่าสารพิษแต่เป็นสารตกค้าง สารตกค้างไก่ที่เขาทำมาขายหมูเขาทำมาขายวัวเขาทำมาขายปลาเขาทำมาขายอะไรมันถึงไม่มีสารพิษ จิตของเราเท่านั้นที่ไม่มีสารพิษ จิตอะไรจิตที่บริสุทธิ์จิตที่มีความปรารถนาจะให้คนอื่นนั้นมีความสุขนั้นจิตอย่างนี้แหละเป็นจิตไม่มีสารพิษ ถ้าจิตคิดจะทำลายคนอื่นจะเป็นอย่างไรช่างนั่นจิตมีสารพิษ ครั้งหนึ่งอาตมาภาพเดินทางไป บ้านบ้านหนึ่ง บ้านนั้นโยมเขาไม่สบายนะครับปวดหัวแล้วก็มีเนื้องอกในสมอง เนื้องอกในสมองแล้วก็บอกว่ามันอาจจะเป็นเพราะสิ่งนั้นสิ่งนี้ก็เลยนิมนต์พระไปก็ไปนั่งอยู่บนแคร่ นั่งบนแคร่นั่งภาวนาดูว่าอะไรมันทำให้คนนั้นปวดหัวเป็น เนื้องอกในสมอง พอเดินทางไปถึง จอดรถเสร็จแล้วฝนตกเป็นยามไร่ยามนานี่แหละน้ำมันขังแล้วโชเฟอร์ลงจากรถเสร็จแล้วก็จะไปล้างเท้าที่นาเขานะมันมีน้ำ โยมเรียกบอกว่าอย่าไปลงอย่าไปลงอย่าไปล้างเพราะกำลังหว่านสารไปใหม่ๆยาฆ่าหญ้าไปใหม่ๆอย่าไปล้างว่าอย่างนั้น จะไม่ให้มันเป็นเนื้องอกในสมองได้อย่างไรเพราะว่ามะเร็งมันเกาะเกี่ยวเข้าไปในร่างกายของเราแล้ว พอไปนั่งอยู่บนแคร่อาตมาภาพเห็นอันหนึ่ง พอลืมตาขึ้นมาก็ถามสามเณร ถามสามเณรว่าสามเณรเห็นหมาหน่อยอยู่บ่ เณรก็บ่เห็นเลยครับว่าซั่นเณรว่าบ่เห็นหมาหน่อย เอาหลวงพ่อเห็นสมอโยมว่า เห็นนั่นแล้วว่าซั่นอาตมาภาพเห็นนั่งหลับตาอยู่นี่มันเห็นอยู่นี่ว่า อยู่มองนี่ล่ะมองอาตมาภาพนั่งนี่นะ โยมเลยสารภาพขึ้นมาว่า แม่นอยู่ว่าซั่นว่าเขาก็เจ้าขามาหน่อยแล้วก็ฝังไว้แล้วก็เอาแข่มาตั้งให้พระนั่งเขาฝังไว้หลายมื้อแล้วล่ะ อาตมาภาพไปนั่งหลับตาเห็นมาหน่อยแล่นอยู่จริงบึงบ่มีในหมาบ่มี หมาบ่มีเขาขาไปแล้วนะเขาขามันแล้ว ฝังไว้หั่นแล้วเอาแข่ไปตั้งจังซั่นเป็นต้น กสารพิษมันมีอยู่ทั่วไปเนาะให้พากันระวังเด้อเป็นการต่ออายุเจ้าของหลีกเว้นจากสารพิษเป็นชาวนาจักเจ้าของเป็นชาวไร่จักเจ้าของ บ้านพวกอยู่ในเมืองญาติโยมที่อยู่ในเมืองบ่แม่นว่าสิปลอดภัยได้เพราะว่าอาหารการกินมันก็ออกไปแต่บ้านนอกพี่เขาเฮ็ดจังใดเขายังเอาไปขายให้เฮาเขาก็เฮ็ดให้มันสดๆใบสดๆกิ้วๆซะก่อน เอาไปขายให้เฮาก็ซื้อว่าซั่นซื้อกินนั่นว่ามันปลอดสารพิษเป็นไปได้ปลูกกินเองดีกว่า ปลูกกินเองบ่หลายดอก คันโยมปลูกอาตมาภาพก็สิได้ฉันนำได้บัด ว่าโยมน่ะเป็นผู้เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อยู่แล้วนะ คืออย่างโยมมาจากโคราชแล้วว่าเราปลูกเองนะว่า ปลูกเองยามเรามาแล้วก็ว่า เฮ็ดสลัดมาแล้วเฮ็ดสลัดมาถวายพระ บอกว่าปลูกเองเนี่ยพืชนี่ปลอดสารพิษแนวนั้นล่ะมันเป็นลักษณะของความ รักษาตัวเอง รักษาสุขภาพตัวเอง รักษาไปทำไมรักษาไปเพื่อจะทำบุญ ทำบุญไปทำไมเพื่อเป็นทุนในวันข้างหน้า แต่อย่าลืมภาวนาอย่าขี้เกียจอย่าขี้คร้าน นอนก็ให้หายใจเดินก็ให้หายใจ นั่งก็ให้หายใจฟังธรรมอยู่ก็ให้หายใจ เราถึงจะอยู่ได้ ถ้าใครขี้เกียจหายใจ คนนั้นก็ตาย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ กราบ <coughs> กราบดูๆมันยังอายุยืน ใกล้สิตายแล้วมาว่าให้ภาวนาบ่ได้ ต้องเฮ็ดไว้ก่อน <laughs> ไปเยี่ยมยายหนึ่ง ชื่อแล้วก็มีอยู่ดอกบ่บอกให้ฟัง แม่เลาก็คนบุญเด้ ลูกชายเลาก็บวชเป็นพระอยู่ ไปเยี่ยมแล้วป่วย แม่เลาว่าให้ภาวนาพุทโธเด้ออีหล่า มันเจ็บมันปวดมาว่าซั่น ลูกเลาว่าพุทโธหูขี้หูดากนี่ <laughs> ต่อมาก็ตายซ้ำ <laughs> ตายแต่มาภาพแล้วเป็นผู้ไปเผาก็ดี มันเจ็บมันปวดมันทรมานหลายแล้วพุทโธบ่ได้มันต้องฝึกไปแต่ผีแหละเนาะไปลุก <laughs>